ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าครับผมมาดูชมกันครับผม อืมก็ขอบคุณ คุณดวงใจวางหาด้วยนะครับผมอยู่ที่จังหวัดแพร่ขอบคุณ คุณกัญญมน ทวีศรีด้วยครับผมที่อยู่ กระบี่ครับผม ที่กระบี่ฝนแปดแดดสี่กระบี่ผมก็เคยไปทำงานด้วยนะครับผมที่นั่นก็ขอบคุณทุกท่านด้วย เดี๋ยวมาดูชวนชมกันครับผมก็มีคุณยายที่น่ารักอ๋ออันนี้ อันนี้ไม้ไม่สมบูรณ์นะ เอาให้ดูแวบๆไม่ได้ขาย ก็มีคุณยายที่น่ารักน่ารักนะคุณยายนะคุณยายโทรเข้ามานะคุณยายบอกว่าอยากจะช่วยเอาไปเลี้ยง คุณยายไม้จะลักษณะแบบนี้นะกิ่งประมาณนี้นะคุณยาย อันนี้ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไม้ทำใหม่นะคุณยาย ไม่กี่เดือนเองจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ตัวนี้กับตัวนี้น่าจะตัวเดียวกันไหมเนี่ย บางครั้งก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะ อาจจะคนละตัว คุณยายบอกว่าอยากได้สีต้นไม้ทรงสูงทรงแท่งลักษณะแบบนี้ อยากได้ชั้นเดียวด้วย อันนี้จะเป็นชั้นเดียวนะคุณยายตัวนี้เป็นชั้นเดียวตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีชมพู อันนี้จำง่ายหน่อยสีชมพู ก็ไม้ลักษณะแบบนี้จะอ้วนใหญ่ดีอยู่นะคุณยาย คุณยายว่าอยากได้สีต้นนะคุณยายก็ให้คุณยายดูก่อน ก็อันนี้จะสมบูรณ์หน่อยนะกิ่งก็จะโตขึ้นหน่อย เพราะว่าไม้กิ่งเล็กก็ต้องเข้าใจนะคุณยาย คนทำอยากขายนะคุณยาย แต่ว่าก็ไม่อยากเอาเปรียบคุณยายเพราะว่าต้องแจ้งให้คุณยายดูก่อนว่า ไม้ผมมันยังเล็กอยู่กิ่งยังเล็กนะเพราะว่าไม้ทำใหม่คุณยาย เดี๋ยวจะ ว่ากันเอาเปรียบกันนะครับผมเนาะเนาะ <laughs> อันนี้เพชรบรรณาคู่นี้เอาไว้ให้คุณยายที่คุณยายบอกว่าอยากได้เพชรบรรณาคู่หนึ่งอันนี้ ก็เอาฟอร์มนี้ไว้ให้คุณยายนะก็เหลือเท่านี้แหละคุณยาย นะให้คุณยายดูก่อนนะชุดนี้ครับผม อันนี้มีเพชรบรรณาอยู่นะ คู่นี้ ต้นประมาณนี้นะก็สวยดีนะ อันนี้คู่นี้สี่ร้อยเอ้ยไม่ใช่ คู่นี้สามร้อยสี่สิบบาทนะครับผมคู่นี้สามร้อยสี่สิบบาทเพชรบรรณาคู่นี้ ก็ความได้นะความได้สามร้อยสี่สิบบาทเองนะคู่นี้หาข้างในจะไปเลี้ยงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาแนะนำนี้ก่อน อ่าก็มี อันนี้เป็นชั้นเดียวนะอันนี้ที่ผมเรียกตามชื่อช่องตัวเองเหรอง่ายดี อืม <coughs> เก็บข้อไหม เป็นชั้นเดียวนะไม้ตัวนี้จะเวลาไม้โตจะแตกความได้เก่งนะจะมีความที่ ออกความได้เก่งเวลาไม้โตจะขยายความได้ไวนะ อันนี้ก็คู่นี้ถ้าเอาไปด้วยกันนะก็สองร้อย ยี่สิบบาทนะคู่นี้สองร้อยยี่สิบบาท เป็นไม้ชั้นเดียวนะเวลาออกความจะสวยนะเวลาไม้โตจะมีความที่สวย ดอกออกเป็นเป็นช่อนะตัวนี้จะสวยเป็นช่อแบบนี้เห็นไหม ช่อดอกเนี่ย อ่าดอกออกเป็นช่อแบบนี้ แต่ว่าต้องให้ไม้ที่มันโอเคให้สมบูรณ์ให้โตๆก่อนนะถึงจะได้ถึงจะสวยได้อันนี้ไม้ยังไม้ยังต้องรอเป็นปีนะจะสวย อันนี้เป็นไม้ชั้นเดียวนะตัวนี้ก็จำไม่ได้หรอกว่าชื่ออะไร แต่ว่าก็อันนี้อันนี้ไม่ใช่เป็นแผลอะไรนะอันนี้ก็จะเป็นสีของไม้เขาก็จะมีเหลืองแกมมาด้วยประมาณนี้แหละอันนี้ดูแลไม่สมบูรณ์แดดเผานะอันนี้เห็นไหม ก็แต่ว่าแข็งแรงมากๆนะแข็งแรงมากมาย ตัวนี้นะอันนี้เสียสองกิ่งกิ่งหนึ่งไม่รู้หรอก อันนี้จะเป็นชมพูชั้นเดียว ตัวนี้จะเสียผาริมนะครับผมงานผาริมก็จะเสียไว้เป็นตัวอย่างให้ดูด้วยแล้วก็หลังจากนั้นจะเอามาเอ้ยไปจำเลยลงไปลูกลงไปลงเปล่า ลงถอยถอยถอย ถอย ถอยตูดลงไปลงไป พูดยากพูดยากมาก ตัวนี้จะเป็นอังกอร์นะอังกอร์ อย่าให้หักนะลูก อันนี้เป็นอังกอร์นะอังกอร์ ก็โคสวยนะไม้รากข้างล่างสวยๆนะอันนี้ ผมคิดอยู่ที่เท่าไหร่ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบบาทก็แล้วกันนะเผื่อท่านไหนจะเอาไม้ไม้ชั้นเดียวทั้งชั้นดอกชั้นเดียวทั้งสามต้นสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะเผื่อจะเอา แล้วก็ชวนชมอันนี้ อยากรู้ไหมว่า เก็บคอชวนชมถ้าเราจะทำให้งามๆแบบนี้เราต้องใช้เครื่องปลูกแบบไหนอันนี้ปลูกให้ดูนะปลูกไปอยู่สองต้นนี่แหละใช้เครื่องปลูกแบบนี้ ไม่มีทุนซื้อนะอันนี้ผมก็จะปลูกธรรมดาดินล้วนๆนี่แหละธรรมดาแต่ว่าเรามีน้ำมีอะไรที่สมบูรณ์อยากได้เครื่องปลูกแบบนี้ ขอทุนหาทุนก่อนถ้าได้ทุน สักชุด มีทุน ก็จะใช้ทุนอยู่ที่สามร้อยนะเดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องปลูกแบบนี้มา แล้วก็จะมาขายด้วย <laughs> ซื้อมามาใส่กล่องขายด้วย แต่ว่าต้องก็จะเอากำไรไว้กี่บาทหรอกแต่ว่าต้องมีเงินกว่าสามร้อยนะถึงจะไปซื้อแบบนี้มามามาผสมให้แล้วไปปลูกรับรองว่างามทุกต้น อันนี้อีกต้นหนึ่งนะที่ใช้เครื่องปลูกเหมือนกัน <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ ได้ผม บางอย่างก็ดอกคือ นะแล้วจะกิ่งจะอวบดังนี้ลำลำต้นดีสวยอันนี้ เกี่ยวกับเครื่องปลูกนะไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะอันนี้เกี่ยวเกี่ยวเต็มๆเลยนะ เกี่ยวถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวหาทุนก่อนสามร้อยเดี๋ยว ไปซื้อก็จะมาพูดเรื่องการตัดกิ่งกันชมนะอันนี้อันนี้ที่ใช้เครื่องปลูกที่ที่มีมาตรฐานนะ ไม่ได้ใช้ ใบไม้หมักหรอก มีอยู่สองตัวเท่านั้นเองที่ที่ใช้นะแต่ว่าผมรู้ว่าในในตัวเมืองไม่ไม่มีแน่หายาก <laughs> หายากแต่ของง่ายๆแต่จะหายากนะ ผสมแค่สองตัว อันนี้เป็นไม้ที่ตัดกิ่งว่าจะมาพูดเรื่องการตัดกิ่งเราเอาไว้วันหลังก่อน นะว่าจะพูดตัดกิ่งเราตัดกิ่งช่วงนี้แหละฤดูฝนนะ ตอนช่วงถึงจะออกกิ่งได้สวยนะ อันนี้ไม่ตัดกิ่งไม่ต้องพูดหรอกเดี๋ยวคลิปยาวไปแกลงได้ช้านะครับผมอันนี้ก็อันนี้คู่นี้สามร้อย สี่สิบนะถ้าได้คู่นี้ไปก็โอเคมีเงินไปซื้อแน่นอนมามาทำตอนเย็นได้ทำแน่ได้ดูแน่แล้วก็ได้ขายให้ด้วยแน่นอนแน่นอนอันนี้ให้คุณยายดูก่อนยกยอดให้คุณยายดูก่อน ราคาคุยกันทางโทรศัพท์นะคุณยายเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ กับเพชรบรรณาคู่นะคุณยายนะ ที่คุณยายดูเอาไว้นะ ก็ ต้องให้คุณยายทำความเข้าใจก่อนว่าไม้ทำใหม่นะคุณยายอันนี้ก็คู่นี้สองร้อยยี่สิบบาทนะคู่นี้สองร้อยยี่สิบบาทอันนั้นก็สามต้น เอา ทำไมราคาต่างกันจังเลยสามต้นกับสองต้นทำไมราคามัน อันนี้มันสองร้อยยี่สิบอันนี้มันสองร้อยเจ็ดสิบบาทโอเคถูกแล้วแหละเออ โอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณสวัสดีอ๋อเมื่อคืนได้เมื่อคืนไม่ได้ปลานะตอนเช้าได้ปลาดุกสองตัวตัวใหญ่อยู่นะพอกินพอกินสำหรับเช้านี้ครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณขอบคุณคุณ กัญญาใช่ไหม <laughs> กัญญามนกัญญามนด้วยนะอยู่จังหวัดแพร่แล้วก็ขอบคุณคุณดวงใจนะครับผมเฮ้ยคุณไก คุณกัญญาคุณกัญญามนอยู่ที่กระบี่ นะกัญญามนอยู่ที่กระบี่คุณดวงใจอยู่ที่แพร่ขอบคุณท่านทั้งสองขอบคุณครับผมขอบคุณก็เช้านี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผม มั่วเกินไปสวัสดีครับ